นะคะกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า รักษ์โลกด้วยมือเรานะคะ ตอนธนาคารขยะออมทรัพย์ค่ะ ซึ่งจะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางศูนย์การเรียนรู้แบงก์ชาตินะคะเราจัดเป็นประจำทุกเดือนนะคะ ซึ่งก็จะมีธีมและรูปแบบที่แตกต่างกันไปค่ะ ธีมทางด้านการเงินและสิ่งแวดล้อมค่ะ สนับสนุนบทบาทหน้าที่ของแบงก์ชาติ ซึ่งเราดูแลเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ ในเดือนมิถุนายน ซึ่งแบงก์ชาติเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ รูปแบบก็จะเป็น Workshop ที่ให้ผู้เข้าร่วมอะค่ะได้เรียนรู้และตระหนักถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านการจัดการของเหลือใช้ หรือที่เรียกกันว่าขยะนะคะ แปลงมาสู่การออมและการจัดการเงินนะคะเอ่อประกอบด้วย สี่ ฐานกิจกรรมนะคะ ฐานแรกคือขยะต้องรู้ค่ะ จะเป็น คิว แอนด์ เอ นะคะ ถามตอบเรื่องการจัดการขยะในชีวิตประจำวัน ฐานต่อไปฐานที่สองอะค่ะ ชื่อว่าธนาคารขยะออมทรัพย์ค่ะ จะเป็น Workshop คัดแยกขยะนะคะ นำมาคำนวณมูลค่า แล้วก็สอนทำสมุดคู่ฝากธนาคารขยะออมทรัพย์ เพื่อบันทึกมูลค่าขยะที่แปลงเป็นเงินฐานต่อไปค่ะ ฐานสาม ของต้องมีใครต้องจ่ายนะคะ เป็นเกมที่เลือกไอเทมสินค้าสุดฮิตเลยค่ะ แล้วก็มาเฉลยว่าเขาใช้ข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิต แล้วก็ใช้ระยะเวลาย่อยสลายเนี่ย เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างความตระหนักถึงการบริโภคที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็ เป็นการ ฝึกฝนทักษะในการใช้จ่ายที่จำเป็นด้วยนะคะ ฐานสุดท้ายค่ะ เปลี่ยนขยะเป็นสาระนะคะ เป็นโชว์เคสสินค้า ที่ประดิษฐ์จากของเหลือใช้นะคะ มาเป็นของใช้ แล้วก็มีการสาธิตการประดิษฐ์สร้อยนะคะ จากนิตยสารด้วยนะคะ
วันนี้มากับครอบครัวทั้งหมดนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการรีไซเคิลซึ่งที่บ้านทำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้กำลังอยากจะสอนให้เด็กได้เรียนรู้ที่เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าแม่ทำแบบ ทำแบบทำแบบเรียนรู้เอง แต่วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเราสามารถแยกขยะประเภทไหนได้บ้างค่ะ
ก็รู้สึกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญค่ะ ควรจะมีการแยกขยะในสังคม
ก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำได้จำประจำวันได้เหมือนกันค่ะ
เพื่อให้ได้รู้ว่าเราควรเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างค่ะ
อ๋อการปลูกฝังลูกเหรอคะอันดับแรกก็ควรจะต้องนำความรู้ที่ได้ค่ะกลับไปใช้ที่บ้านเนาะแล้วก็ทำให้เป็น ทำให้เป็นกิจวัตร นะคะแล้ว แล้วจิตสำนึกอันเนี้ยมันก็จะ ติดตัวเขาไปตลอดค่ะ
ซึ่งดูแล้วของที่บ้านบางอย่างมันเกินความจำเป็นเยอะแยะ แต่ว่าเราไม่ได้คิด แต่ได้เข้าฐานอันนั้นแล้วได้ ได้ความคิดว่า ว่าอันเนี้ยมันไม่ควรจะจ่าย หรือต่อไปก็คิด คิดก่อนจะจ่าย คิดก่อนจะใช้ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปรวมกันนะครับ เราก็จะแยกไม่ออกว่ามันต้องย่อยสลายยังไงบ้าง อะไรย่อยสลายบ้าง ถ้าเกิดไม่แยกเขาก็จะเอาไปเทรวมกันครับ แล้วมันก็จะเป็นพันๆปีถึงจะย่อยสลายเลยครับ
มันหน้าที่ภาคครัวเรือนแค่จัดการบรรจุภัณฑ์ที่เราใช้รับผิดชอบเขา ใช้เสร็จแยก คุณจะเอาไปขายก็ได้ ไม่ขายก็ส่งให้กทมเขียนไว้ข้างถุงที่หนึ่งว่า แยกแล้วนะคะ จบเลย
เอ่อ มันเป็นความเคยชินของคนรุ่นเราอะนะคะ รุ่นเก่า ๆ ที่เราจะไม่ได้แยกขยะเลยนะคะ ซึ่งมันไป เอ่อ สร้างกระบวนการในการกำจัดขยะที่ลำบากซัก ซับซ้อนมากขึ้นในปลายทางอะนะคะ แต่ถ้าเผื่อเด็กเนี่ยเขารู้จักแยกมาแต่เด็กนะคะ เขาก็จะได้รับการปลูกฝังแล้วก็ เอ่อ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องขยะอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ยได้อย่างมากเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยเป็นเจเนอเรชันของดิฉันเนี่ยต้องฝากชีวิตไว้กับเจเนอเรชันรุ่นต่อไปด้วยอะนะคะ ซึ่งดิฉันก็อยาก ก็คงจะรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นอะนะคะว่า เอ่อ เอ่อ ในอนาคตเนี่ย เอ่อ ดีขึ้นกว่าในยุคที่เรา เอ่อ ผ่านมาน่ะค่ะ
ทุกบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดหรือกิจกรรมเนี่ย ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ศูนย์การเรียนรู้เปิดบริการ เอ่อ วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา เก้าโมงครึ่ง ถึง สองทุ่มนะคะ ตัวพิพิธภัณฑ์กับห้องสมุดเนี่ยเข้ามาได้ตามเวลาเปิดทำการเลย แต่ว่าในส่วนของกิจกรรมอะค่ะ เราจะมีจัด เอ่อ เดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ แจ้งให้ทราบ แล้วก็ให้ลงทะเบียนเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะคะ สามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ได้ อ่า ช่องทางนะคะ Facebook ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้แบงก์ชาตินะคะ BOTLC หรือว่าช่องทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ช่องทางเว็บไซต์ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย BOTLC เช่นเดียวกันค่ะ
มีความยืดหยุ่นและก็เหนียว
อันอันนี้
ใช่ใช่
เพิ่มมูลค่ามา เป็นพันเกือบสองพันเลยครับ
ใช่ จากต้นทุนอ่ะ